สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้ว พัดบ้านเชียงใหม่นะคะ วันนี้พัดพามาชมบ้าน เดี่ยวสไตล์นอร์ดิก นี่ข้างหลังของน้องพัดนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวตามพัดไปดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ หลุดจองมา เนื้อที่นะคะห้าสิบตารางวา สามารถจอดรถได้มากถึงสองคันด้วยกันเลย อ่า นี่นะคะ เราก็มีตกแต่งสวนให้ลูกค้าด้วย โรงจอดรถกว้างๆเลยนะคะ เพดานสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งกันเลย นี่ ห้องนอนค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ติดแอร์มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค มาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ นี่ ห้องครัวกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นห้อง master bedroom ติดผ้าม่านให้ลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ห้องน้ำ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยราคานะคะเพียงสองล้านสามแสนเท่านั้นนะคะ ฟรีในส่วนของค่าธรรมเนียมโอน ฟรีในส่วนของค่าประเมินบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ยังแถมปั๊มน้ำแทงน้ำมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด